และก็อันนี้นะครับเป็นตัวกระดาษโฟโต้นะครับโฟโต้หลังกระดาษนะครับ แต่ว่ามีลายด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกระดาษโฟโต้ โฟโต้ผิวมันนะครับ ตัวนี้ โฟโต้ผิวมันเดี๋ยวเราจะมาลอง test เหมือนเดิมนะครับ test โดยการใช้น้ำยาฉีดนะครับ ใช้น้ำยาฉีดดูว่าจะมีผล ในการปริ้นด้วยเครื่องปริ้นเลเซอร์กับกระดาษโฟโต้ไหมนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เราฉีดเรายังไม่เช็ดนะเราดูก่อน ดูงานที่เราทำก่อนนะครับ นี่คือกระดาษโฟโต้นะครับโฟโต้ผิวมัน กับน้ำยาเช็ดกระจก นี่ สีไม่ซึมนะครับเป็นเครื่องปริ้นเลเซอร์สีไม่ซึมตัวเนื้อกระดาษก็เคลือบมา แล้วด้านหน้าเคลือบมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังซึมน้ำยังซึมลงไปนะครับดูจากผิวที่น้ำมันแทรกเข้าไปเห็นไหมน้ำมันทะลุด้านหลังไม่เหมือนอาร์ตมันถ้าเป็นอาร์ตมัน ตัวน้ำที่ฉีดไปมันจะไม่ทะลุมาแบบนี้นะครับนี่คือทะลุออกมาด้านหลัง มีสิทธิ์ที่จะเปื่อยยุ่ยง่ายนะครับก็มีการจับแล้วก็รู้สึกว่ามันอ่อนลงแล้วนะเหมือนกระดาษธรรมดานะเพราะมันมีเคลือบแค่ด้านหน้านะครับ เคลือบแค่ด้านหน้าส่วนด้านหลังไม่ได้เคลือบนะครับถ้าเป็นโฟโต้ที่เคลือบ ด้านหลังด้วยนะครับก็จะราคาค่อนข้างสูงเหมาะสำหรับพิมพ์รูปถ่ายนะครับ แบบนี้ก็เหมาะพิมพ์รูปถ่ายทั่วๆไปนะครับไม่ได้แบบเน้น มากมายนะครับโฟโต้ผิวมันทั่วไปนะครับ ก็สามารถใช้ได้ก็สวยครับใครที่ชอบโฟโต้ผิวมันก็ใช้โฟโต้ผิวมันแต่หมึกก็ต้องใช้เป็นหมึกที่มีคุณภาพนะครับเพราะว่าถ้าเป็นหมึกธรรมดา ทั่วไป มันจะซีดง่ายนะครับคุณภาพไม่ดี ในการปริ้นรูปนะครับใช้ได้แค่ปริ้นเองไว้ดูไว้ใช้งานไว้ทำรายงานไว้ ในการ ใช้งานต่างๆนะครับที่ไม่ได้เป็นการทำในการขายอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็ทดสอบให้ดูแล้วนะครับอันนี้คือกระดาษตัวที่3นะ อันนี้ลองขูดๆดูสีมันก็ไม่ลอกนะครับเพราะเป็นเลเซอร์ นะ นี่ถ้าไปเคลือบก็จะสวยเลยนะครับนี่ก็เป็นกระดาษโฟโต้นะครับโฟโต้ผิวมันปริ้นด้วยเครื่องปริ้นเลเซอร์แล้วก็ลองฉีดน้ำดูนะครับว่าทนน้ำทนแค่ไหนนะครับเทียบให้ดูกระดาษโฟโต้กระดาษธรรมดาแล้วก็กระดาษอาร์ตมันครับ